สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการล้าง quick shifter ของยี่ห้อ tayaka นะครับ อันนี้ติดใน versys 650 นะครับ เป็นปี 2015 นะครับ ในตัวของกล่อง Quick Shift ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นรหัสแบบนี้ ในปี 2015 นะครับ ระบบ Quick Shifter เนี่ยจะเป็นรุ่นดึงแล้วก็ทำงานนะครับ บางรุ่นก็จะเป็นกดแล้วทำงาน สังเกตได้ที่กล่องเนี่ยจะมีรหัสในตัว T นะครับ แล้วก็เวลาหลักการทำงานของมันเนี่ย เราจะสังเกตว่ามันทำงานหรือไม่ทำงานเนี่ย เราดูจากแสงข้างใน นะครับ เวลาเราเปิดกุญแจมาเนี่ย เราจะเห็นว่าจะมีแสงขึ้นนะครับ แล้วเวลาที่เรา กระดกขา ขึ้นแบบนี้ นะครับ มันจะมีเสียง ครับ แล้วไฟก็จะเปลี่ยน แต่เมื่อเวลาใช้ไปนานๆแล้วเนี่ย บางทีตอนที่เรากระดกขาเนี่ย สัญญาณเนี่ยมันอาจจะไม่ตัดแบบนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาล้างกันนะครับ เครื่องมือที่จะใช้เนี่ยมันก็จะมีอยู่ ไม่กี่อย่างนะครับ ก็จะมีในตัวของ ประแจนะครับ เบอร์ 10 2 ตัวนะครับ เบอร์ 14 1 ตัว แล้วก็ชุดหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็จะมี สเปรย์ทำความสะอาดนะครับอาจจะเป็นพวกโซแนกก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม แกะกันเลย ต่อมานะครับ วิธีการแกะเนี่ย นะครับ เราก็จะใช้ประแจเนี่ยอยู่2ตัวนะ เวลาแกะ ในตัวของ เซ็นเซอร์นะครับ ก็จะมีตัวเบอร์ 10 นะครับ ที่จะไว้ขันตรงนี้ จับล็อกตรงนี้ แล้วก็เป็นของ เบอร์ 14 นะครับ ก็จะเป็นอยู่ในช่องแบบนี้นะครับ ส่วนหกเหลี่ยมเนี่ย เราจะไว้ขันในตัวของ ขาที่เป็นหัวบอลออกมานะครับ แต่ว่า สำหรับ บางคันเนี่ยที่ติดมาเนี่ยอาจจะติดในรูปแบบอื่นนะครับ แต่ว่าตัวเซ็นเซอร์เนี่ยวิธีการแกะเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ ใช้ประแจ2ตัวเบอร์ 10 แล้วก็เบอร์ 14 ช่วงเวลาแกะเนี่ยต้องระวังด้วยเดี๋ยวสายมันจะขาดใน แล้วเราแกะมาเนี่ยเราจะเห็นว่าข้างในเนี่ยบางทีมันจะสกปรก แล้วก็ในตัวของสากเนี่ยบางที มันก็จะมีคราบอยู่ เราก็ต้องทำความสะอาดมัน เวลาเราแกะมาแล้วเนี่ยในตัวของข้างในมันนะครับมันก็จะเป็นสาก แบบนี้นะครับแล้วก็ทำงานก็คือเวลามันดึงเนี่ย มันก็จะตัดระบบออก นะครับ ดึงเสร็จปุ๊บก็จะตัดนะพอเราปล่อยขาเกียร์มันก็จะกลับมาต่อระบบเหมือนเดิมนะพอเราดึงออกเนี่ยมันก็จะตัดระบบการจุดระเบิดออกไป นะครับ เราก็ทำความสะอาดของมันให้เรียบร้อยก่อน นะแล้วเราก็ค่อยประกอบกลับเข้าไป โอเค พอเราแกะออกมาล้างแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันก็จะ สะอาดสดใสจากตอนแรกที่มันเป็นคราบ เขม่าต่างๆนะครับ มาดูเลย ก็จะค่อนข้างสะอาด คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาไล่ประกอบกลับไปนะครับ วิธีการประกอบเนี่ยมันก็จะ เริ่มจากเราใส่สปริงเข้าไป ใส่สปริงเข้าไปมันก็จะมี ตัวรอง นะครับ รองเสร็จปุ๊บแล้วมันก็จะใส่กลับเข้าไป อย่างนี้ หลักการทำงานก็แค่ดึงแล้วก็ตัดดึงแล้วก็ตัดดึงแล้วก็ตัดแค่นั้นเอง โอเคครับคราวนี้ก็เวลาประกอบเนี่ยเวลาเราขึ้นเป็น ใส่เข้ามาครบอย่างนี้แล้วเนี่ยนะวิธีของผมเนี่ยถ้าเกิดว่า ผมประกอบเสร็จเลยเนี่ยตอนที่ผมใส่กับขาเกียร์ต่างๆเนี่ย มันจะต้องหมุนตัวเสื้อมันแล้วคราวนี้เนี่ยมันสายไฟมันจะขาด ผมก็เลยประกอบโดยวิธีนี้นะ คือผมก็จะ ไล่ประกอบในตัวของเสื้อ ชุดสากมาทีหลังนะ ประกอบแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ไล่ใส่ไป จริงเคเบิลท้ายนะผมว่าตัดทิ้งเลยดีกว่า อยู่รูปแบบประมาณอย่างนี้ครับ เราประกอบนี้เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะใส่รูปแบบนี้ได้แล้วเราก็ค่อยล็อกเอาแต่ถ้าเกิดว่าเราล็อกในตัวของชุดมันก่อนเนี่ยนะครับเวลาเราใส่เนี่ยแล้วเราจะขันในตัวของแกนเนี่ยมันก็จะขันไม่ได้ซึ่งเราจะต้องหมุนตัวเสื้อมันนะเดี๋ยวสายไฟมันจะขาดใน นะครับพอประกอบเสร็จเข้าไปมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็มาไล่เช็ค ใช้เบอร์10 2ตัวนะ จับที่ตัวเสื้อแล้วก็น็อตล็อกให้แน่น ไล่เช็คทุกตัว โอเค พอนั่นแล้วก็ดูการทำงานนะ โอเค